ถ้าให้นึกถึงที่สุดChonburi คุณจะนึกถึงอะไร ทะเลสวยที่สุด อ่างเก็บน้ำใหญ่ที่สุด วิวสวยที่สุด อาหารอร่อยที่สุด คาเฟ่ริมน้ำสวยๆ น่าถ่ายรูปที่สุด ที่ที่คนทั้งประเทศอยากมาที่สุด และที่สุดของความมัน Drive Thrue ATV Adventure เขาเขียว พร้อมให้คุณมาปลดปล่อยความสนุกทั้งแก๊งเพื่อน คู่รักหรือครอบครัว เราพร้อมที่จะทำให้ช่วงเวลาของคุณที่นี่ ชิล มัน เร้าใจ บุกป่า และได้เช็คอินสถานที่โด่งดังโซนเขาเขียว ได้แบบเพื่อนๆต้องอิจฉา ถ้าคุณอยากสุดติดต่อเราได้เลยที่นี่ Drive Thrue ATV Adventure เขาเขียว ติดต่อโค้ชโน้ตได้ 24 ชั่วโมง โทร 094 028 5807 094 028 5807